ยังห่างไกลนักกว่าจะคู่ควรกับคำชื่นชม
พยายามเบามือแล้วกัน
ตายซะ เฮ้อ เยื่อ ที่นี่ เป็นหลุมศพของแก
รับแล้วสินะ
อุกกาบาตถล่ม
แหวงดาบ ฟาดฟันลม ฮะ
หนีฉันไม่พ้นหรอก ไงเจ้าเหยื่อจ๋า ภารกิจสำเร็จ ล้มเหลว เนี่ยนะ
พายุแห่งสงครามกำลังพัดมา
ก้าวแรกสู่ชัยชนะ ได้เริ่มขึ้นนับบัดนี้
ข้ามองเห็นความตายของเจ้า
มาซัดกันสักตั้งไหมล่ะ ขอแบบเบ๊ะปังอลังเวอร์
เสร็จข้าละเชื่อ เล็งเป้า ยิงได้
พบช่องโหว่ จงยอมรับชะตากรรมที่ถูกกำหนด
ยังห่างไกลนักกว่าจะคู่ควรกับคำชื่นชม
พายุทมิฬเอ๋ย
ทุกคน ถอนกำลัง
จงลืมตา นักล่าสีขาวเอ๋ยมื้ออาหารของเจ้ามาถึงแล้วกว่าจะคู่ควรกับคำชื่นชม
ยังห่างไกลนะ
ขอเสียงหน่อย
ข้าจะส่งไปยมโลก
ตาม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 
กล้าหยุดฉันงั้นเหรอ อุกกาบาตพุ่งชน
แค่นิ้วเดียวก็เกินพอแล้ว
ข้าจะจบชีวิตอันไร้ค่าของเจ้า
ตายซะ
สัจธรรม พบช่องโหว่ ช่วยเหลือทุกคนด้วยแสงอันมืดมิด
ข้า จะลงทัณฑ์ความชั่วร้าย ข้าจะลงทันความชั่วร้าย
ความฝันแสนน่าเบื่อ ไปกันเลยไหม
ข้าจะจบชีวิตอันไร้ค่าของเจ้า
เฮ้อแหวงดาบฟาดฟันลม
ช่วยเหลือทุกคนด้วยแสงอันมืดมิด
ความฝันแสนน่าเบื่อ
ความโกรธของข้า รับไปซะ พลังปีศาจ
พบช่องโหว่
กำลังกลืนกิน